เหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความตื่นเต้นให้กับโลกกีฬาอย่างแบดมินตันคือการคว้าแชมป์ของคู่ผสมที่มีชื่อเสียงมากเกินไปคือบาสเฟมซึ่งเป็นคู่ผสมระหว่างเดชาพลและศุภิสราที่ได้รับความนิยมมากจากแฟนๆทั่วโลก ในการแข่งขัน BWF เวิลด์ทัวร์ คุมาโมโตะ มาสเตอร์ส สองพันยี่สิบห้า คู่ผสมนี้ได้นำทีมไปสู่การชนะเลิศในรอบชิงชนะเลิศประเภทคู่ผสมซึ่งเป็นการชนะที่น่าตื่นเต้น โดยได้ชนะคู่ผสมจากฝรั่งเศสคือทอมและเดลฟินด้วยคะแนน สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบแปด สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงสิบแปด การชนะนี้ทำให้บาสเฟมได้รับเงินรางวัลอย่างเป็นทางการซึ่งมีมูลค่าเกือบ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทและยังเป็นแชมป์ BWF เวิลด์ทัวร์ รายการที่สิบนับตั้งแต่จับคู่กัน แต่นี่ไม่ใช่เรื่องราวที่จบลงเพียงนี้เท่านั้นความสำคัญอีกหนึ่งอย่างที่ควรรู้ถึงคือการชนะเลิศของเมย์ในรอบชิงชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยว เมย์ที่มีชื่อเสียงมากเช่นกันได้ชนะเกรกอาเรียจากอินโดนีเซียโดยไม่ให้โอกาสให้กับฝ่ายตรงข้ามเลยก็ว่าได้ด้วยคะแนนสองเกมรวด ยี่สิบเอ็ดถึงสิบหก ยี่สิบสองถึงยี่สิบ การชนะนี้ทำให้เมย์ได้รับเงินรางวัลอย่างเป็นทางการซึ่งมีมูลค่าเกือบ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านบาทและเป็นแชมป์ BWF เวิลด์ทัวร์ รายการที่สองของปี สองพันยี่สิบห้า และนี่เป็นเรื่องราวที่ทำให้เกิดความตื่นเต้นให้กับโลกกีฬาอย่างแบดมินตันการชนะเลิศของคู่ผสมที่มีชื่อเสียงและมีความสำคัญมากซึ่งทำให้เกิดความสนใจและการติดตามจากแฟนๆทั่วโลกและยังเป็นการเผยแพร่ความสำเร็จของกีฬาแบดมินตันในปี สองพันยี่สิบห้า คุณคิดอย่างไรกับการชนะเลิศของบาสเฟมและเมย์ในการแข่งขันนี้คิดว่ามันจะมีผลกระทบต่อการพัฒนากีฬาแบดมินตันในปีที่มาหรือไม่มีความคิดเห็นอย่างไรกับการชนะนี้โปรดแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการคอมเมนต์ด้านล่างนี้